มะเขือเปราะ ใบยี่หร่า ปลาดุก ขมิ้น พริกแกงเผ็ด เราอยากได้พริกแกงเหลืองใต้นะคะ แต่ไม่มีเราก็เลยเอาพริกแกงเผ็ด แล้วก็ขมิ้นมาตำใส่กันนะคะ
เราใส่ใบยี่หร่าตำไปด้วยนะคะ แล้วก็เอามาผัดให้หอมค่ะ
มือเหลืองไปเลยจ้า
พอผัดพริกแกงหอมแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็รอให้เขาเดือด ค่อยปรุงรสนะคะ
น้ำตาล รสดี ชูรสค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
น้ำปลาค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ค่ะ เราไปลวกน้ำนะคะ แล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็ไปลวกน้ำแล้วก็ล้างอีกนะคะ เมือกก็จะได้หาย ค่อยๆใส่ปลาดุกลงไปนะคะ
คนฉันลืมใส่มะเขือ ฉันไม่ใส่ปลาดุกก่อนอะ รีบใส่มะเขือกันค่ะทุกคน ไปหมดแล้ว ฉันลืมใส่มะเขือ โอ้ ตายตาย ใส่มะเขือกันค่ะทุกคนเอ้ย มะเขือสุก จะสุกแล้วนะคะ ใส่ใบยี่หร่าเข้าไป เราไม่ต้องคนแรงนะคะ เดี๋ยวปลาเราจะแตก